เดี๋ยวผมมาเล่าประสบการณ์ในการใช้งานกล้อง Sony ZV-E10 ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างตามงานที่ผมใช้แล้วกันนะครับ ก็เอาตัวแบบนี้ก่อนนะครับ ผมไม่ใช่มือโปรอะไรนะครับ ผมก็มือสมัครเล่นเหมือนกันเป็นพ่อบ้านนะครับ เอาไว้ถ่ายคลิปลงคอนเทนต์ YouTube TikTok อะไรพวกนี้เล็กน้อยบ้างนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปลูกเวลาเราไปเที่ยวคาเฟ่อะไรต่างๆบ้างนะครับ ก็ใช้งานไม่หนักอะไรนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลยของกล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับที่ผมประทับใจมากเลยก็คือหนึ่งเรื่องของน้ำหนักเลย กล้องตัวนี้มีน้ำหนักที่เบามากเวลาที่พกไปเที่ยวนู่นนั่นนี่นะครับมันสะดวกนะครับพกเลนส์แค่ตัวเดียวควักออกมาก็ถ่ายได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบกให้หนักเสียเวลา แต่ก่อนผมใช้กล้องCanon 80D นะครับ แล้วก็มีเลนส์ 16-55 f 2.8 เนี่ย ตัวใหญ่มากผนวกกับเลนส์เข้าไปหนักนะครับ เวลาเราแบกไป แล้วก็จะเอามาถ่ายอีกทีนึงมันไม่สะดวกหลายอย่างเลยครับ 1 น้ำหนักแล้วก็โฟกัสอะไรก็ช้าด้วยนะครับ อย่างที่ 2 ที่ชอบในกล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้แล้วก็คือเรื่องของ Auto Focus ของเขานะครับ Auto Focus ของ Sony เนี่ยขึ้นชื่อมากเรื่องของความเร็วนั่นเองไว้ใจได้นะครับ ทั้งเรื่องของงานวิดีโอแล้วก็เรื่องของภาพนิ่งนะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ยใช้ auto เป็นหลักเลยนะครับ อย่างภาพนิ่งเนี่ยยกขึ้นมาปิดเปิดแล้วก็ถ่ายแชะแบบนี้ได้เลยนะครับแล้ววิดีโอเนาะพอเราเปิดขึ้นมาถ่ายโหมดวิดีโอเนี่ยโฟกัสมันจับตาแบบหนึบเลยนะครับ เวลาเด็กๆวิ่งเล่นอะไรแบบนี้แทบจะไม่หลุดโฟกัสเลยทีเดียวเองนะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 กล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้นะเขาถ่ายความละเอียดได้ถึง 4K 30 เฟรม per sec เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าปกติที่ผมใช้งานถ่ายกิจกรรมถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ลงโซเชียลนะผมก็จะ ตั้งไว้ที่ 1080p 30 เฟรม per sec แค่นั้นนะครับ แต่ว่ามีเผื่อดีกว่ามีขาดนะครับอีกอย่างนึงคือถ้ามันถ่าย 4K ได้เนี่ยบางคลิปเนี่ยผมก็ใช้งานเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราเอามา crop ตัดต่อใน โปรแกรมเนี่ยมันทำได้ยืดหยุ่นมากกว่านะครับ มันเหมือนกับเรามีหลายมุมกล้องนั่นเองนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราถ่าย 4K มาแล้วก็มา crop เข้า crop ออก มันก็ทำให้ภาพไปวิดีโอของเราดูดีมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะครับหน้าจอของเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้เนี่ยเขา flip จอได้นั่นเองนะครับ ก็สะดวกสบายเวลาที่เราจะvlog หรือว่าถ่ายตัวเอง หรือว่าตั้งกล้องอยู่แล้วก็ถ่ายมาที่ตัวเอง แล้วก็เราก็จะเห็นหน้าจอที่มัน flip ขึ้นได้นะครับ อันนี้คือชอบมากๆเลยนะครับ และที่อีกข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยก็คือเจ้าตัว Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับเขามีพอร์ตหูฟัง นะครับที่ สามารถมอนิเตอร์เสียงได้เนาะเวลาถ้าสมมุติว่าเราไปทำงานซีเรียสจริงๆจังๆนะอย่างผมเป็นครูผมก็บางครั้งเนี่ยได้ออกไปสัมภาษณ์งานชาวบ้านบางอะไรบ้างพวกนี้หูฟังจำเป็นสำหรับผมมากนะครับ อันนี้คือต้อง fix เลยสำหรับงานที่ผมทำอยู่นะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีที่ผมประทับใจที่ได้ลองใช้งานเจ้าตัว Sony ZV-E10 ประมาณสัก 2 เดือน 3 เดือนนะครับ แล้วก็ ข้อเสียที่หลักๆเลยที่น่าจะเป็นตัวที่คนอื่นอาจจะไม่เป็นปัญหานะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วเป็นปัญหาพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่หนึ่งละแบตเตอรี่ของ Sony ZV-E10 นะครับท่านผู้ชมคือเขา ถ่ายภาพนิ่งเนี่ยอาจจะอยู่ได้นานหน่อยประมาณสักชั่วโมง 2 ชั่วโมง คือในกรณีปิดปิดเปิดเปิดนะครับจะอยู่ได้ประมาณนี้สำหรับภาพนิ่ง แต่ว่าถ้าเป็นงานวิดีโอถ้าลองถ่ายต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมผมลอง test ดูแล้วนะครับจะอยู่ได้ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับก็จะหมดแล้วนะครับเนาะอันนี้คือแบตใหม่เลยนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับซึ่งแบตหมดไวมากๆนะครับฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมจะเอาไปเที่ยวคาเฟ่หรือเอาไปเที่ยวไหนทั้งวันเนี่ยไม่พอแน่นอนต้องหาแบตเสริมนะครับนี่เลยอย่างผมเนี่ย ผมซื้อมาก็คือเจ้าตัว KF Concept นะครับ FW50 ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาหลักร้อยนั่นเองนะครับเห็นไหมเขาขายมาเป็นแพ็คคู่แบตเดิมๆของเจ้าตัว Sony ZV-E10 เนี่ยมันจะประมาณ 1,020 มิลลิแอมป์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบตของเจ้าตัว KF Concept ตัวนี้เขาให้มาถึง 1,100 มิลลิแอมป์นะครับก็ถ้าของผมซื้อมาเป็นแพ็คคู่ใช่ไหมรวมกับแบตเดิมที่เขาแถมมาก็จะเป็น 3 ก้อนนะครับก็ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมถ่ายทั้งวันเนี่ยถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยเหลือๆนะครับเนาะก็สามารถช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของแบตไปได้ ต่อไปข้อที่เป็นปัญหาสำหรับผมก็คือกันสั่น ตัวนี้ ZV-E10 เนี่ยเขาไม่มีกันสั่นในตัวกล้องนะครับท่านผู้ชมคือมันจะเป็นกันสั่นดิจิตอลนะครับมันไม่ได้เป็นกันสั่นที่มันมีอยู่ในเซ็นเซอร์ถ้าเราเปิดไปที่กันสั่น Active นะครับมันจะ crop เข้าไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือเวลา ถ้าสมมติเราเปิดกันสั่น Active เนี่ยเวลาเราถ่ายFull HD เนี่ยภาพมันจะไม่ค่อยคมครับท่านผู้ชมไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะผมลองดูละ ถ้าถ่าย Full HD แล้วเปิดกันสั่น Active เนี่ยนิ่งจริง แต่ว่าภาพไม่ค่อยคมภาพมันจะมัวๆนะครับ แต่ว่าถ้าถ่าย 4K เนี่ยไม่มีปัญหาคือภาพคมอะไรปกติเลยนะครับ แต่ว่าจะมีปัญหาเฉพาะ Full HD เท่านั้นนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวกันสั่นเนี่ย เวลาถ้าผมไปถ่ายลูกๆรวมผมไปถ่ายงานของผมที่ลงในชุมชนเนี่ยมันสั่นพอสมควรเลยนะครับ คือต้องเอามาแก้ในโปรแกรม Catalyst Bounce อะไรสักอย่างหรือว่าไปแก้ไปใส่เจ้าตัวกันสั่นใน Premiere Pro อะไรพวกนี้เพิ่มเอาแบบนี้ครับ ซึ่งมันเพิ่มขั้นตอนให้เรายุ่งยากมากยิ่งขึ้น มันก็สำหรับผมมันเสียเวลานิดนึงครับ แต่ก็เนาะคนอื่นอาจจะไม่เป็นปัญหาก็ได้นะครับอ่ะข้อที่เป็นปัญหาของผมอีกอันนึงก็คือเจ้าตัว Sony ZV-E10 เนี่ยเวลาเราเปิดปิดกล้องนะครับท่านผู้ชมคือมันจะใช้เวลาในการเปิดปิดเนี่ย สักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณสัก 4-5 วินะครับ ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับผมเหมือนกันคือบางครั้งเนี่ยถ้าเวลาผมไปถ่ายรูปหรือว่าไปอะไรพวกนี้มันต้องการงานรวดเร็วเปิดปุ๊บไม่เปิดปุ๊บต้องติดปั๊บแล้วก็ถ่ายปุ๊บแบบเนี้ย คือมันเป็นปัญหาเหมือนกันบางช็อตที่สำคัญสำคัญคือเราพลาดไปแล้วมันไม่ได้คือต้องรอกล้องเนี่ยมันเปิดปิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมารอระบบมัน run นี่พวกนี้ครับคืออันนี้คือเป็นข้อเสียหลักๆ เลยที่ผม <laughs> เป็นปัญหาสำหรับผมเหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเรื่องของการ control หรือว่าการควบคุมต่างๆสำหรับกล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับก็ผมย้ายค่ายมาจาก Canon 80D เนี่ยค่อนข้างจะเจอปัญหาเยอะพอสมควรกับเกี่ยวกับเรื่องของปุ่ม control อะไรต่างๆคือมันต้องกดเข้าไปในเมนูครับท่านผู้ชมแล้วมันไม่สะดวกมันยุ่งยากกดเข้าไป 1 2 3 ต้องหลายอย่าง <laughs> แบบนี้มันไม่สามารถกดปุ่มข้างนอกเซตได้เหมือนกล้อง Canon กล้องโปรเหมือนกับเนี่ยกล้อง Sony A73 อะไรพวกนี้คือมันมีปุ่ม control อะไรข้างนอกนะมันสะดวกสบายกว่า ถ้าเราไป control ข้างในเนี่ยบางครั้งมันตัวกดตัวอะไรพวกนี้มันกดเข้าไปฟังก์ชันมันไม่ทันเวลาช็อตที่เราจะเอาด่วนๆไวๆเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมท่านไหนจะเอากล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยไปถ่ายงานที่มันต้องการความเร็วเช่นงานแต่งอะไรพวกนี้ไม่แนะนำนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงานถ่ายคอนเทนต์อะไรที่บ้านที่สามารถมีเวลาเซตกล้องได้อะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับใช้งานได้สะดวกสบายมากแต่ว่าเฉพาะงานที่มันจำเป็นต้องเร่งด่วนหรือว่าเปิดปุ๊บต้องใช้งานปั๊บอะไรพวกนี้อันนี้ไม่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับข้อดีแล้วก็ข้อเสียหลักๆเลยที่ผมเจอในการทำงานสำหรับการใช้งานเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-E10 นั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็นี่ถ้าท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับนี่ สินค้านะครับขายของด้วยถ้าใครสนใจนะครับพิกัดสั่งซื้อด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเอาข้อมูลอะไรดีมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปละครับ